Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะเป่าเค้กเลยครับ วันนี้น้องธีร์กี่ขวบแล้วครับ
แปดพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ค่ะวันนี้เป่าก่อน
วันนี้เจ็ดแล้วนะเจ็ด
เจ็ด
ขวบ
สามร้อยหกสิบสี่วัน
โอเคครับอ่ะถ่ายรูปครับอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อ่ะเป่าเค้กเลยครับ
เอาเป่าซะแล้ว
โอ้โหโอเคครับ มีนะจุ๊บลุงจอนจายาคุณยายและแก๊ปด้วยครับ
เฮ้ยน่ารัก
พี่ธีร์เป็นเด็กดีนะครับ
ครับ ครับ
พี่ธีร์อายุกี่ขวบแล้วครับ
พี่ธีร์กี่ขวบแล้วครับแปดขวบ
แปดขวบ
นี่เออทุกคนอยู่พร้อมหน้าเลยครับ อืมครับแต่ยังงงเลยเหรอ นี่